บัดนี้วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบเก้า ที่ข้าพเจ้ากนกพล สังฆปรีชา ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นามามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุตโต คุเนหิ ทรมาโนทานิ ปรามีหิจทิสติ ยาวชีวัง อหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ปูเชมิ รัตนตยัง ธัมมัง จารามิ โสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตราคันฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุ สัคคะโมคทัง สักเคกาเมจารูเปกิริสิขะระตะเตจันตาลิเกวิมาเนทีเประเทจะคาเมตลุวนาคหาเนเคหวตุมิหิเกเตภุมมาจยันตุเทวาชราธรวิสเมยขคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนการโรอยัมภทันตาธัมมัสสวนการโรอยัมภทันตาธัมมัสสวนการโรอยัมภทันตา สี่ บทสวด บุพพภาคนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นาถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวะลังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวะลังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวะลังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสมโมสาริตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายุตะคุณโยควสัมปวัตตังอสุมิตยัมหิปิ ตะเถวยะถาติทันเทเอกังวินาตทิตะสะเรสัมมาสัมภเวนะโลเกกทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรยาวิสยังอติทุทัสสัทถังวินยูหิปัตถิตชะ เนหิวิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิ กทัญจุปรัมพนียังเกสัญจิสุทธุวิธิตัง คุณากายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุดวิสุตตัมปิ สมุปปสตัง มนสิพุทธสา พุทธปสาททานัง ปุญญันทิกานมัสมุตนะมะปุญญภูมัง ทุกขาปมุจจะนะมุขสรนังคตานัง ปูชาระเหสุ ปารมังอภิปูชเนยัง นิพพานัสสัจฉิกิริยายุปนิสยัตถัง ยัตเอ่อยุปนิสยัตถัง สัมมากิเลสมะละโสธนาสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเล หุปเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรนังคมนียเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรนังสรนังคตัมหะ รตินทิวังคณเนสุนมัสสมานา ปูเชมะจาปิสัสสตังสุปัสสันนจินตา ตัฏฐานุปปาริจริยา สทารตาจะปุญเยนะตัทธสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะ จะสัทธาปิสุวัติโหตุ โยเจทะธัมมวินยัมหิปมาณภูโต โลกุตลาภิสมโยนิยโต สุโพชฌังตัสโสปนิสยะจะ ยายะอยัมปิโหตุ วัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทกาโล แปด นมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมลาปกัตโทสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโต มาลสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตัง วินัยยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิ โลกัสสะนาทันจะวินายกัจจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาศเมนตุธัมโมทโชโยวิยาตัสสะสันทุทัสเสสิโลกัสสะ วิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมะทารัสสะธารีสาตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิ โมหัปปทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยาสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาศเมนตุ สันธัมมเสนา สุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูกะ ปาปูปะกิเลสเทตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวาขาตธัมมังวิธิตังกโรนติสังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสัมมาสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาสวินาศเมนตุ เก้า บทสวดนะโมการอัตตกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวาขาตัสเสวะ เนธิทะนะโมมหาสังคสาปิวิสุทธศีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัทัสสะรัตนตยสะสาธุกังนะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุต วัตถุตยัม วัตถุตยสปินะโมกาลัมปภาเวนะวิคันฉันตุอุปัฏฐวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุงวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสังเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิโลกจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัจจะอัตโขจตุนนางสุทาวาสกายิกานะเทวานังเอตตะโหสิอายังโคภควาสักเกสูงวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุภิกขุสังเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะสันติปติตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัจจายันนูนามยามปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังคมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโข ตาเทวตาเสยยธาปินามะภรวาปุริโสสมิชิตังวาพาหังภาษาเรยะภาษาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัทสุงเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอคตมหะอิมังธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิจัตตาภิกขโวสมาทหังสูงจิตตอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวเนตานิคเหตวาอินท ริยา นิรขันติปัฏฐิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจามะเมชาเตจรติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายาภูมิงปหายามนุสสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโข ภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะธาปิมายหังเอตหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะธาปิ มยหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาทาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจันโสสูงภควาเอตทะโวจะสิโลกมนุกสามิยัตถภุมมาตัทสิตาเยสิตากิริคัมพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสาลีนาโลมหังสาพิสัพพุโนโอทาตนะ โอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิ วิลา ภิญโญ ปัญจสเต วะ ยะตวาวเน กาปิลวัฏเว ตโต อามันตยิสัทธา สาวเกสสเนระเต เทวกายา ภิกันตาเตวิชานาถ ภิกขโวเตจะอัตตปมะกะลุงสุตวาพุทธสสาสนัง เตสัมปตุระหงญาณังอมนุสสานาทัสนังอเปเกสตะมัทขุงสหัสสังอัทสตาลิงสตังเอเกสหัสสานะอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสัพพาพุทธอหุงตับจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังขิตยิสามิคิลาหิอนุปปโสสัตตสหัสสาวะยะขาภุมมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสันสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนาสมิติงวนังชาสหัสสาเหมวตายะขานานันตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสันสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนาสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายะขานานันตวัตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสันสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนาสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายะขานานันตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสันสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนาสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายะขานานันตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสันสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนาสมิติงวนัง กุมพิโลราชคหิโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนางสัตตสหัสสังยะขานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชขีโกโสปาคัสมิติงวนังปุริมาจาทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสันสิโสพุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหพละอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ทักขิณจัทิสังราชาวิรุฬโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสันสิโสพุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหพละอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังปัจฉิมมัจจทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสันสิโสพุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหพละอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอุตตรจัทิสังราชากุเวโรตปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสันสิโสพุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหพละอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตะลัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโกปชิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตัง ทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทัลละมานะอัทสุงวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอา คูวจานิกาสัทธามายาโกเทนทุเวเตทุวิภูจวิภูโตสหจันทน จันทโนกามเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปานาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตาริจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาสโนสโพอาคูปัจจสิโขเจวติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหาราชุพิโมทามานาอภิกามุภิกุณาสมิติงวนา อัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาราสหัตตชกากัมพลสัตตลาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสันสีโนเอลาวโนมหานาโคโสภาคสมิติงวนา ยาเยนาคาราเชสหสาหรติทิพพาทิชาปักขีวิสุทธจักขู เวหายสาเทวนมัชปัตตา จิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคาราชานามาสีสุปันนโตเข เขมมากาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเต อิทิมันโตยสันสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานเวคสาเวปจิตติสุจิตติ จะมหาลาโทนมุจิสหะสตจจะพลิงปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสันนายหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทมุปาขมุงสมโยธานิพันทันเตภิกขุนาสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสัน ยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสันสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสันสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวตุจะเทวาสหริจะสมาจทุเวยมาจันทันสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนางวาโสเศโถสักโคปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสันสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนาสมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชลมาสิกขา ชลมาสิสิขาลิวะอาริทกาจะโรชาจะอุมมาบุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิละอาคูอาคูวาสาวเนสีโนทนะเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยาสันสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนาสมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสสามนุสสุตตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสันสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยาสันสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนาสมิติงวนาสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตคยหาปโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสทามันตาหารัคชาพิสมิสมากายสันสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยาสันสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนาสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสันสิโนสัมพิตกามาระเศธาโชตินามาจะอาสวานิมมนรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตา ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวัตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยาสันสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนาสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานันตวัตนิโนนามันนวเยนะอคันชุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒชาติมะขีลังโอคตินนมนาสวังทะเขโมคตาลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคัสมิติงวลังสหัสพัมมโลกานังมหาพัมมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสันสิโสทัสเสทะอิสระอาคูปัจเจกวัสวัตติโน เตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมาลเสนาภิกามิปัสสะคันนหสะมันทิยังเอทัคคันนหะทามันทธาลาเคนะพันธมันทุโวสมันตามปริวาเรทะมาโวมุจิทะโกจินังอิติตัทธมหาเสโนกันนหาเสนังอเปสยิปานินาตระมาหัจจะสลังกตวานะเพละวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังคุโทอสยังวเสตัจจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาทะภิกขโวเตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธสสาสนังวีตลาเคหิปกามุเนสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายะสันสิโสโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติสิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอาเสวนาจะพารานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพกตะปุญญาตาอัตตะสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังอุปุตตทารัสสะสังคโหอนากุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังคโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอรติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญาโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคาละโวจะนิวาโตจะสันตุทีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมังขันตีจะโสวะ สันขันตีจะโสวะจัสสตา สมนานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพัมมจริยะจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะ เอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกัง วิวิระชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตา ทิสานิกตวานะสัพพันธมัปปลาชิตาสัพพันธโสถิงคันฉันติตันเตสังมังคลมุตตมังสิบสองบทสวดรัตนปริตยังกิจจิวินตังอิทาวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคะอมตังปณีตังยทัชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมันทิ กิจจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเศรษโธปริวานายิสุจิงสมาธิมานะตาริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัตถสตังปัสสันธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติ เต ทักขิเณยยา สุคะตัสสะ สาวะกา เอเตสุ ทินนานิ มะหะพะลานิ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย สุปปะยุตตา มะนะสา ทัพเหนะ นิกามิโน โคตะมะสาสะนัมหิ เต ปะฏิปัตตา อะมะตัง วิไคหะ ลัทธามุทธา นิพพุติง ภุชะมานา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ขีณัง ปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภะวัง วิรัตตะจิตตายะติเก สัพพะวัสมิง เต ภิ ขีณพีชา อะวิรุฬหิฉันทา นิพพันติ ธีรายถายัมปทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตาหะเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาลา ปชาอัตตทัสสะทัตตัสสะโปสัสสะนิจจัง สัญญตจาริโน เนวะเทโวนะคันธัพโพนะมาโรสหพรัมมุนา ชิตังอปชิตังกยิลาตถารูปัสสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกตบุตรสูตร ภาสิตามิทัง เตนะภควตาชาชานะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอทะตุมเหมา อนุสเวนะมา ปะลัมมะปะลายะมา อิติกิลายะมาปฏิกะสัมปทาเนนะมา ตักกะเหตุมา นยคะเหนะมากามา อาการะ ปริวิตกะเกนะมา ทิฏฐินิชฌานขันติยามาพัมพลูปตายะ มาสมโนโนคารุยะทาตุเมเห อัตตนาวะอัญชาเนยยาทะอิเมธัมมาอกุสลา อิเมธัมมาสาวัชชา อิเมธัมมาวินยูครหิตา อิเมธัมมาสมันตาสมาทินนา อหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหปะชะเฮยาทะ ยะทาตุมเห อัตตนาวะชาเนยยาทะอิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมา อนวัชชา อิเมธัมมาวินยูปสันทา อิเมธัมมาสมันตาสมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเลยยาถาปิ สิบ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนียติชีวิตมัมปมายุงชลูปนีตัสสานะสันตินานา เอตังพยังมะระเนเปขมาโนปุญญานิกยิลาทะสุขาวหานิ อุปนียติชีวิตมัมปมายังชลูปนีตัสสานะสันติตานา เอตังพยังมะระเน มะระเนเปขมาโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปโข โยทะกาเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวาชีวมาโนปะกะโทปะกะโรติปุญญังธัมโมหะเวรักขติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโส ธัมเมสุจินเนนะ ทุคติง ขัญชติ ธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อนานิพินทติทุกเข เอสะมะโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อนาธิมิ อนานิพินทติทุกเข เอสะมะโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนันตาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อนานิพินทติทุกเข เอสะมะโควิสุทธิยา สิบ สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกันทานะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอ ตะ ทัญญายะเมธาวีตังคันหยะ อปัณณกัง พาหุเวสรนังยันติ ปัพพตานิ วนานิจะ มาอาลามลุขเจตยานิมนุสสาพยตัชชิตาเนสังโขสรนังเขมังเอเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัจจะธัมมัจจะสังฆัจจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิ สัมมัญปัญญายะปัสสติทุกขัง ทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจะคติกมัง อริยจะอัฏฐกิกังทุกขูปสะมะคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภันเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวาคะเมยะ นัมปติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อปันตัจจะ อนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจโยธัมมัง ทัตตะตัทธะตัทธะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวินทามะนุภรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อเชวะกิจจมาตปังโก ชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคารันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเว ภันเทกะรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดพิณหปัจเจ ปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิ ชรังอนาตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิงอนาตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิ มรณังอนัตตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มนาเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ กัมมทายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวา ปปากังวา ตัสสะทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิ อภินหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโหตุสัพเพปิปานิโนเอตวาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมมทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพเทวนา โหตุคันฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปรปตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุภูชิตาโสถิงกโลนเตทวิหารมันทะเลเถราจมัชชานาวกาจะภิกขโวสารามิกาธานปฏิอุปาสกาคามาจเทสะนิคมาจะอิสลาสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตะอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพตุปิทุกขสะกโลนตุสังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัตถลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสันธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบ บทสวดพันสัพพปฏิทานคาถา ปุญญันสิทานิกต กตัสสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหตุสัตตานันตาปมานกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปยะทิฏฐาวาอัญเยมัชฌะ ตะเวริโนสัตตา ติทันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัจเจกะจตุโวกาลาสะสะสะ สังสารันตาภวาภเวยาตังเกปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัมปชานันติเทวาเตสังนิเวชยุง มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวลาสุขชีวิโนเขมัมปทัญจะปปปนตุเตสาสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รัก ผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดจิต มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายและในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิด สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายพร้อมด้วยสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเถิด ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน